สวัสดีค่ะคุณแม่ วันนี้วันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบหก <laughs> มาดูอะไรจ๊ะ
มาดูพ่อ
ใครทำอะไรปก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 เป๊กเป๊ก
ดูพ่อแกงขนุน
<laughs>
ให้พ่อแกงขนุน
พ่อแกงขนุน อ๋อ แล้วเมื่อกี้พ่อทำอะไรอะเลาะ
แล้วแล้วกระดูกหมู
เลาะกระดูกหมู อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวดูพ่อกัน พ่อจ๋า ทำอะไรจ๊ะ <laughs> ปอกอะไรโป๊ะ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 
เอากระดาษทิชชู่ที่ม้วนๆใหญ่ๆเข้ามา
ฮะ เอาม้วนเล็กของเราสิคะ
กระดาษ เอามาจะแกะเรา
ไหน
พ่อจ๋ากระดาษมาแล้วจ้า จะทำอะไรจ๊ะ โอ๊ยเดี๋ยวมันทำเอง เดี๋ยวมันทำเอง
เอาเอามันเป็นนั่นเลยเป็นรอง
ฮะ
รองเขียง
ลองเขียง
เอาไปเป็นเล่มเลย
ลอง ฮะ
เอาเป็นแผ่นนะ
เอาเป็นแผ่นไปทั้งเล่ม
ไม่ใช่ เอา เอาไอ้ เอาไอ้ไข่รองได้ไหมอ่ะ เนี่ย เนี่ย ไอ้ เนี่ย แผงไข่อ่ะ เอาแผงไข่รองได้ไหม
พ่อจะ
แผงไข่เยอะแยะเลย
พ่อจะ พ่อจะเอากระดาษ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
เอากระดาษ
เนี่ย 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 แผงไข่เนี่ย เยอะแยะเลย
ไม่เอาไม่เอา
ฮะ
เอากระดาษ
ไม่เอา
นี่ก็เป็นกระดาษเหมือนกัน
อืมเอาลองไหม
อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวลองให้ อ่ะ พอ
อ่ะการยาง
เดี๋ยวให้มัน เดี๋ยวให้มันปอก
อ่ะ เนี่ย เนี่ย โอเค อ่ะ ลองแล้ว อ๋อ ลองแล้ว เรียบร้อย เดี๋ยวให้มันปอก
อืม
พ่อจะแกงขนุนใส่หมูอุดอุดเหรอจ๊ะ
เอานี่ไปล้างเอาครึ่งนะเอาหมูไปล้าง
จ๊ะพ่อจ๋า
เอาหมูไปล้างก่อน
น้ำเดือดเอา
เอาหมูไปล้าง
เอาหมูไปล้าง
ครึ่งนะ เอาครึ่งนะ
ครึ่งหนึ่งนะ ใส่ครึ่งหนึ่งนะ
ครึ่งนึงน้ำมันเก็บไว้
อ่ะไปละ ไปละ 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 ไปละนะ ไปล้างแล้วนะ ดูแม่ยิ้ม หน้าขาวใช่ เออสวย
ไม่ได้ใส่แว่นนะ
เออ เอาหมูมาล้างให้คุณพ่อนะคะ
แต่ว่า
เอาหมู หมู หมูแบ่งครึ่งแล้ว เอาถุงหนึ่งนะ
อืม
อ่ะ
เอาไปเก็บไว้ในตู้เย็น
ฮะ เดี๋ยวไปไว้
เดี๋ยวจะใส่ต้ม
เอามาวางไว้ตรงนี้ก่อนถุงหนึ่ง เอาไปล้างถุงหนึ่ง โอเค ชิครัส เดี๋ยว <laughs> มันเอาไปเอง เอาหมูไปใส่จ้า
นะ น้ำเดือดแล้ว
น้ำเดือดแล้วใส่หมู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 ใส่ ตุ่ม
อืม
เรียบร้อยค่ะ <laughs> ดูพ่อสับอะไรปกปก
พอ
ปอกเปลือกอะจ๊ะ ปอกเปลือกขนุนละจ๊ะ โอ้โห เก่งจังเลย <laughs> โอ้ยเสื้อเขียวเหมือนหมูขนุนเลย <laughs> ยายก็เสื้อเขียวพ่อก็เขียวอ่อน <laughs> วันนี้วันพุธใส่เขียวเหมือนกันเลย
เดี๋ยวเหมือนทำแทน
มาเดี๋ยวมันปอกให้ คุณพ่อค่ะ เดี๋ยวมันปอกให้ค่ะ
หม่อนทำ เดี๋ยวเดี๋ยวตำพริกแกงเดี๋ยวตำพริกแกงใส่
ใส่เกลือยัง ใส่ใส่ไหมใส่เกลือไหม
ตำพริกแกงใส่
แต่เดี๋ยวตำพริก
ตำพริกแกงใส่
เดี๋ยวตำพริกแกงใส่
อะไรนะจ๊ะ
เดี๋ยวตำพริกแกงใส่
<laughs> ไปตามพี่แกงใส่ละจ้าอ่าจ้า
เออ
พอเราจะวางมือระวังมือ พอแล้วหยุดทำได้แล้ว เดี๋ยวมันทำเอง
พ่อบอก เดี๋ยวหม่อนทำแทน
อ่า
พ่อ เดี๋ยวไปหา
พ่อเดี๋ยวจะฟันใส่มือเนอะเป็นห่วงเป็นห่วงเป็นห่วง
ไปหาข้าวให้พ่อกินก่อน
ไปหาข้าวกินก่อนเดี๋ยวจะไปกินข้าว
ไปหาข้าวกินก่อน
ไปหาข้าวกินก่อน
กินข้าวก่อน
อันนี้ไว้กินมื้อเย็นหันหน้ามาดี เอ้ยกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ <laughs>
อ่ะ